นี่ พามาดู <laughs> วันนี้ก็พาย่างพาเลาะพาป่วง คลิปนี้นะ สิพาย่างแหละออกกำลังกาย วันนี้วันเสาร์ทั้งวันละค่ะ และอากาศดีมาก แล้วคนออกเดินออกกำลังกายตั้งแต่เช้าเลยค่ะวันนี้ ข้อยก็จะเดินบ้าง ไม่เย็นละไม่หนาวแล้ว แล้วใส่รองเท้าผ้าใบแล้วค่ะดู <laughs> มึงใส่รองเท้าผ้าใบเดินแล้วค่ะ ไม่ได้ใส่รองเท้าหิมะแล้ว นี่ มันเป็นแบบนี้แล้วค่ะ อากาศมันปรวนแปรงแปรปรวนได้ คนถึงเป็นไข้เป็นหวัดกันเยอะ ก็คอยระวังสุขภาพเนาะ มันร่างกายเราปรับเสมอเนี่ยจ้า เดี๋ยวก็ใกล้ละต้นเดือน อันนี้ก็ปลายเดือนพฤศจิกา ก็จะต้นเดือนธันวาแล้ว เข้ามาแล้วก็จะ เข้าเดือน แห่งต้อนรับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ แล้วก็ ที่นี่ก็จะเป็นวันคริสต์มาสแล้วค่ะ เป็นเดือนแห่งต้นคริสต์มาสแบบนี้จ้ะ เดี๋ยวเขาก็จะหาต้นคริสต์มาสไปขาย ลมปล่อยๆลมมานิดๆ โอ้ยอากาศปลอดโปร่งสดชื่น เราเดินออกกำลังกายแบบนี้นะ มันอากาศสดชื่น อากาศดีแม่จ้าพี่น้อง มันทำให้ฟอก มันเป็นอากาศลมหายใจที่มันฟอกปอดฟอกอะไร ฟอกปอดฟอกลมหายใจได้แบบบริสุทธิ์นะแม่ความหมายคือมันเป็นลมหายใจมันเป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์เนาะอยู่ในป่านะแม่ นี่แหละจ้าพอมาถึงอายุเท่านี้แล้วเนี่ย การเดินออกกำลังกายเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ การได้อยู่กับธรรมชาติเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ ทำไมถึงอยู่ที่สวีเดนได้ณตอนช่วงอายุนี้ทำไมถึงชอบอยู่ณที่นี่ได้ ชอบอยู่เพราะว่ามันเป็นบรรยากาศที่ อากาศบริสุทธิ์และมีป่า อายุเราเท่านี้เราอยู่อย่างนี้เราก็สงบสุขเงียบไหม มันแล้วมันเหมือนบรรยากาศเหมือนบรรยากาศทางเขาวงเราเลยทางกาฬสินธุ์จ้ะมันก็เลยไม่คิดถึงบ้านเท่าไหร่เนาะ ไม่คิดถึงบ้านเท่าไหร่มาอยู่นี่นะ ก็เลยเพราะว่าเราอยู่ได้มัน มีบรรยากาศแบบบ้านเรามันอยู่ แค่มีที่ไม่เหมือนกันก็คือ อาหารการกินที่เมืองไทยมันเยอะเยอะที่สุดแล้วสามารถเลือกสรรหาแล้วก็ของไม่แพง เปรียบเทียบ อยู่เมืองไทยเนาะกับอยู่ที่นี่แต่อยู่ที่นี่อาหารไทยเนี่ย บางคนเขามีบ้านมีพื้นที่เขาก็ปลูกกินเองอะไรเองก็ลดค่าใช้จ่ายลงไปแต่ที่จริงอาหารไทยมีขายหมดทั่วสวีเดนค่ะที่นี่นะหากินอาหารไทยได้ง่าย แค่อยากจะกินน่ะหาซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตหาซื้อตามร้านขายของ เอเชียได้ เกือบจะทุกที่ของสวีเดนนะคะ ประมาณนี้หากินง่ายที่นี่นะ แต่ร้านอาหารก็ในเมืองก็จะเยอะอยู่ค่ะ แต่ถ้าอยู่นอกเมืองก็ไม่ค่อยมีหรอกค่ะ แล้วฝีมืออาหารไทยก็อร่อยอยู่แล้วค่ะ ไม่ว่าจะร้านไหนถ้าเป็นอาหารไทยน่ะ อร่อยอยู่แล้ว original ของไทยแท้น่ะ นอกจากว่าเขาปรับเปลี่ยนลงให้เข้ากับบรรยากาศคนยุโรปแค่นั้นเองจ้า ฝีมืออาหารไทยมันแซ่บอยู่แล้วจ้า อยู่ไหนก็นี่จ้าพายางออกกำลังกายก็คุยไปนำ อากาศแบบนี้และลมมาแบบนี้เนี่ยมันทำให้คนเป็นหวัดเป็นไข้ สาวผู้ไทยเดินออกมา นี่จ้ะ ถ้าเข้าไปในป่าแล้วมันจะออกลมลมประมาณนี้ ถ้าค่ำกว่านี้ก็จะเป็นลมลมแล้วก็จะฝนตกนะคะ ฝนตกแบบนี้บรรยากาศแบบนี้มันน่าไปหาเห็ดจังเลย <laughs> น่าไปหาเห็ดจังเลย นี่จ้ะบรรยากาศน่าหาเห็ดได้จ้ะบรรยากาศแบบนี้แล้วค่อยๆเดินนะเพราะว่าถ่ายคลิปไปด้วยพูดคุยไปด้วยนี่จ้าวิถีชีวิตของคนอยู่ทางตอนใต้สวีเดน real life real style ของ Sasina ก็เป็นประมาณนี้ล่ะค่ะ ทุกอย่างที่ลงคลิป ทุกอย่างที่คุยไปทุกอย่างที่ทำคลิป เป็นเรื่องราวของตัวเอง ถ่ายทอดประสบการณ์ของตัวเองทั้งนั้นเลยจ้าในการไปอยู่เมืองนอกเมืองนาเอาตัวรอดแบบไหนอะไรอย่างนี้ให้กำลังใจคนรุ่นใหม่ คนเด็กๆที่เขาต้องการอยากจะเดินทางไปเมืองนอกเมืองนาแค่นั้นเองจ้าจุดมุ่งหมาย ที่ทำคลิปลงไป พูดคุยมันเป็นบางคนก็เอาไปปรับใช้ ก็คิดว่าฟังดูคลิปของเราแล้ว มีส่วนนิดนึงไม่เยอะก็สามารถเอาไปปรับเปลี่ยนปรับปรุง ใช้ในชีวิตของตัวเองได้ คิด ยังไงคิดดีทำดีนะ สาวผู้ไทยเนี่ยคิดดีทำดีกับทุกคนเลย นี่คือใจจริงๆ ออกจากใจเลยจ้ะพูดจากใจจริงๆคิดดีทำดีคิดว่าในใจเนี่ย ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เอ็นดูคือเราคิดดีทำดีเนาะ ถึงแม้ บางครั้งคนเขาก็ไม่เข้าใจเรามันก็ให้คนมาเข้าใจเราทุกอย่างและเราก็ไม่เข้าใจเขาทุกอย่างเหมือนกันจ้านี่แหละจ้ะนานาจิตเนาะ เนี่ยลมมาแล้วเห็นบ่จ้ะ มาถึงตรงนี้ลมมาแล้วฝนก็จะมาลมก็จะมาจ้ะ ถึงรีบทำคลิป <laughs> รีบถ่ายคลิปแล้วก็จะรีบเดินออกกำลังกาย เดินออกกำลังกายอ้อมไปนี่ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูแล้วก็เดินออกกำลังกายเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวลมมาเดี๋ยวมันจะถ่ายคลิปไม่ได้เดี๋ยวมันจะเย็นแต่เราก็มาอย่างนี้เราก็เตรียม สาวผู้ไทยก็มีไม้มาด้วยนะ <laughs> ไม้สำหรับเดิน เดินแบบไม้มันก็ช่วยเราได้หลายอย่างเนาะเราถือไปด้วยบางทีเจอสัตว์ป่าเจออะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถใช้ไม้หรือว่าใช้ไม้อย่างเงี้ยเนี่ยใช้ไม้อย่างเงี้ย เราเดินไปทำไมถึงถือไม้ เราก็ต้อง save ไว้ก่อนทุกอย่าง save หา save ใส่ตัวเองทุกอย่างที่ save นี่ก็คือ safety ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะเราเดินป่า เราไม่ได้เดินเข้าไปในเมืองหลวง <laughs> ก็จะใช้วิธีการ ดำรงแบบในป่าแบบนี้ทุกอย่าง ทุกอย่าง ทุกอย่างนี่เป็นคุณชายสอนหมดเลยนะคะคุณชายนี่ก็ เป็นครูสอนเราดำเนินชีวิตแบบอย่างดีมากที่ยุโรปเนาะ ดีเยี่ยมเลยเป็นครูคนหนึ่งเหมือนกันจ้ะขอบคุณ อีหลีจ้ะก็ ดีใจ ในชีวิตน่ะน้อยมากจะไม่น้อยมากจะเจอผู้ใหญ่ที่คิดไม่ดีกับเราส่วนเยอะจะเจอผู้ใหญ่ที่ใจดี แต่บางทีเขาก็ไม่รู้จักตัวตนของเราที่แท้จริงไง แต่ส่วนเยอะก็จะเห็นแต่ผู้ใหญ่ที่เขา ใจดีอยู่ที่ไหนก็ ผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เอ็นดูเราก็เอ็นดูเขา เพราะว่าเราทำแบบว่าบริสุทธิ์ใจ เต็มใจทุกอย่างที่ทำออกไปคือจากใจจริง ไม่เคยเสแสร้งนี่คือนิสัยตัวจริงๆและเป็นคนพูดบางทีเป็นคนพูดตรงแล้วก็บางทีเป็นคนพูดตลกเฮฮาปนไปด้วยแล้วไม่ได้คิดอะไรนะ แล้วเราเป็นคนคิดบวก <laughs> เราไม่ใช่คนคิดลบเราเป็นคนคิดบวกส่วนเยอะ บางทีเราพูดตรงไป ตรงเกินอย่างเงี้ย ตรงเกินไปเข้าใจอยู่หรอกจ้ะนี่ต้นคริสต์มาส แต่ใจจริงๆคนเป็นๆไม่เป็นไรใจจริงๆอ่ะสาวผู้ไทยอ่ะเป็นคน ง่ายๆเรียบๆอยู่แบบสบายๆ กินนอนที่ไหนได้หมดถ้าสดชื่น <laughs> ไม่ใช่คนมีปัญหาเรื่องมากอะไรกับใครมากไม่มี น้อย แต่เป็นคนชอบเคลียร์ถ้ามีปัญหาปุ๊บชอบเคลียร์ต่อหน้า เป็นคนอย่างนี้ เป็นคนชอบพูดชอบคุยเคลียร์ตรงนั้นตรงนั้นที่นั้นแล้วก็จบ ประมาณนี้แล้วก็ให้อภัยคนทุกครั้ง ทุกคนเสมอ มันก็มีหมดละคนที่ เขา มันมีทั่วโลก ไม่ว่าจะที่ไหน คนรักคนเอ็นดู คนไม่เข้าใจส่วนเยอะจะเป็นคนไม่เข้าใจเราแค่นั้นเองไม่มีอะไรมากมายมันปรับเปลี่ยนได้ปรับปรุงได้ ประมาณนี้ เราเป็นตัวของตัวเอง สูงไงคะ <laughs> เราเป็นตัวของตัวเองสูง บางทีสูงเยอะ สูงอยู่ แต่ก็สูงไม่เท่าคุณชาย <laughs> เราเป็นคนตัวของตัวเองสูง แต่ก็สูงก็ยังไม่เท่าคุณชายค่ะ คุณชายนี่สูงปี๊ดเลย สูงกว่านู่นแหละ ปลายตาลนู่น <laughs> ประมาณนี้ละจ้า สาวผู้ไทยก็มาพูดคุยนี่ ค่อยเดินอ่ะ ไม่มีคนเดินเลยนะเนี่ย เวลาค่อยเดินเนี่ย แต่ตอนเช้าเนี่ยคนจะเดินเยอะ ช่วงเช้า 8 โมง 9 โมงอ่ะ คนเดินเยอะ แล้วบางคนเขาก็ไปทำงานกัน เขาก็ออกเดิน เนี่ย ทางเนี้ยเป็นทางเดิน เป็นทางเดินคนออกกำลังกาย ป่าเห็ดป่าเนี่ยเก้งกวางอยู่ตรงนี้ ลูกแรสเบอร์รี่ ลูกอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย เดินเล่นอ่ะ รูหน้าร้อนอ่ะ มีอะไรให้เดินให้ชมในป่า อายุเยอะแล้วเข้าเมืองได้ไม่นาน <laughs> ประมาณนี้ เอ้ย เดี๋ยวจะทำ EP ต่อๆไป เดี๋ยวจะนั่งพูดคุยกับเพื่อนๆ ให้ฟังไปเรื่อยๆนะคะ เจตนารมณ์ก็อยากเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กๆรุ่นใหม่ ความขยัน ความอดทน ความซื่อสัตย์ อยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหนก็มันเป็น มันอยู่ที่ไหนก็มีคนรักคนเอ็นดูทั้งทุกนั้นทั้งนั้นเลยจ้ะ ไม่ต้องกลัวเสียแรง ไม่ต้องกลัวหมดแรง ไม่ต้องกลัวทำอะไรให้ใคร บางครั้งเราต้องทำให้เขาก่อน ไม่ใช่ต้องการให้คนอื่นมาทำให้เราก่อน บางครั้งเราต้องให้ก่อน โอเค ให้ดู